สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทักทายนะคะ พี่ๆน้องๆทุกๆท่านเลยค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ ของช่องร้านเกจิมหาเวทนะคะ ก็สวัสดีทักทายทุกช่องทางที่รับชมเลย ขอบพระคุณทุกยอดวิว ขอบพระคุณทุก Subscribe นะคะ ที่กดติดตามกันนะสำหรับวันนี้ค่ะด้านหน้านี้เลย มีอีกหนึ่งเครื่องรางยอดนิยมเนาะสำหรับชาวไทยเลยก็ว่าได้นะคะ หลากหลายท่านสะสมบูชานะคะ ชอบมากๆสำหรับสีผึ้งนะคะ รุ่นนี้คือสีผึ้งรวยปาฏิหาริย์ค่ะ ด้านหน้านี้เป็นรายการลุ้นเนื้อลุ้นโชคนี่เลย เป็นรายการลุ้นเนื้อลุ้นโชคนะคะ น้องปาลองแกะลุ้นออกมานะคะ เขาก็จะเป็นซองๆแบบนี้เนาะนี่ในซองนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ นี่รุ่นนี้มี 6 รายการนะคะ มี 6 ลุ้นนะคะ แบบมีแบบลุ้นนะคะ ให้ลุ้นกัน 6 ลุ้น 6 เนื้อ จะเรียกเนื้อก็ไม่ใช่เนาะ 6 รายการนะคะ ก็เป็นสีผึ้งรวยปาฏิหาริย์นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นสุดยอดวัตถุมงคลเนาะ เสริมดวงนะคะ เรื่องเจรจาค้าขายติดต่องานเนาะ เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะ ให้เป็นที่รักที่นิยมให้มีเมตตามหาเสน่ห์นะ ของหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะคะ ถือว่าเป็นเมตตามหาเสน่ห์โชคลาภนะคะ ก็ถือว่าเป็นพุทธคุณครอบจักรวาลเลยก็ว่าได้ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะ สมหวังดั่งใจเนาะ ก็รวยปาฏิหาริย์ค่ะสำหรับสีผึ้งรุ่นนี้นะคะ ก็สีผึ้งเป็นยังไงบ้าง น้องปาลองแกะออกมานะคะ จากซองๆนี่แหละน้องปาฉีกลุ้นออกมานะคะ ก็ได้เป็นรายการนี้ นี่ เป็นเนื้อ 3K นะคะเป็นตะกรุด3กษัตริย์ค่ะ นี่ตลับก็สวยงามค่ะ ดีมากๆเลย น่าจะเป็นสแตนเลสแหละ เป็นสีผึ้งรวยปาฏิหาริย์นะคะ ด้านหน้าก็สกรีนเอาไว้ว่าเป็นสีผึ้งรวยปาฏิหาริย์นะคะ แล้วก็มีเลขเนาะ มีเลขนะคะ แล้วก็หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ นี่ น้องปาแกะออกมานะคะ ได้ลองแกะลุ้นออกมา2เนื้อ ได้2รายการนะคะลุ้นออกมา ในรุ่นนี้นะคะเขาจะมีรายการที่แบบหายากๆเลยเขาจะมีหมด6รายการค่ะ ก็จะเป็นแบบฝังขุนแผนนะคะ ด้านในนี้ นี่เขาจะเป็นฝังขุนแผนนะคะ ฝังขุนแผนตะกรุดทองคำ1ดอกค่ะ อันนี้หายากเลยเพราะสร้างน้อยมาก สร้างเพียงแค่12เท่านั้นเองด้วย12ตลับเท่านั้นเองนะคะ นี่น้องปลาเหลือเพียงเท่านี้นะ ด้านหน้านี้เลย ก็ส่วนรองมานะคะ รองลงมาก็คือจะเป็นฝังแบบหน้าหลวงพ่อพัดนะคะเดี๋ยวเราไปให้ชม อันนี้ที่น้องปลาฉีกออกมา ฝังหน้าหลวงพ่อพัดนะคะ แล้วก็เป็นตะกรุดเงิน1ดอกนี่เลย เห็นไหม นี่ จะเป็นฝังหน้าหลวงพ่อพัดนะคะ อันนี้เป็นตะกรุดทองคำแหละ เขาเขียนในซองว่า14ตลับนะคะแต่ว่าในใบรายการจองไปเห็นเขียนว่า12ตลับไม่แน่ใจเนาะว่าจะเท่าไหร่แต่ก็ประมาณ14 14 12 12ถึง14ตลับไม่เกินนี้ก็แล้วกันนะคะเพราะว่าในใบจองเนี่ยเขาเขียนเอาไว้ว่า12ตลับนะคะน้องปาดูจากใบจองว่าเขาสร้างจำนวนเท่าไหร่ แต่ว่าในซองนี้น้องปาเห็นเหมือนเขาเขียนว่า14ตลับเห็นไหมเป็นตะกรุดทองคำนะคะแล้วก็รายการตะกรุดเงินนะคะรายการตะกรุดเงิน1ดอกนี่เป็นหน้าหลวงพ่อนะคะหน้าหลวงพ่อพัดแล้วก็เป็นตะกรุดเงิน1ดอกค่ะ สร้าง228ค่ะแล้วก็เป็น ตะกรุด 3K นี่เลยที่นกปลาได้ นี่เป็นแบบนี้ตะกรุด 3K นะคะเป็นเงินทองทิพย์ทองแดงแล้วก็มีพลอยมงคลนะคะก็สร้าง240ค่ะ240ตลับนะคะแล้วก็เป็นแบบฝังขุนแผนตะกรุดเงินคู่แล้วก็มีพลอยด้วยนี่เลย ตามด้านหน้านี้อันนี้เป็นฝังขุนแผนนะคะ แล้วก็เป็นตะกรุดเงินคู่แล้วก็พลอยค่ะสร้างทั้งหมด240ตลับเช่นกันแล้วก็มีแบบเป็นฝังขุนแผนตะกรุดทองทิพย์คู่ฝังพลอยก็240ตลับค่ะแล้วก็ฝังขุนแผนตะกรุดทองแดงคู่แล้วก็ฝังพลอยด้วยก็มี240ตลับค่ะก็ ตลับเท่ากันเนาะ240ตลับเท่ากันทั้งหมดมี6รายการ ทั้งหมดมี6รายการนะคะ ก็เกี่ยวกับเรื่องเจรจาค้าขายนะคะพี่ๆท่านไหนที่ต้องติดต่องานเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะจะได้เป็นที่รักนะคะที่นิยมนะคะเป็นเมตตาเนาะเป็นเมตตามหาเสน่ห์นะคะนี่เลยเขามีทั้งหมด6รายการเห็นไหมลุ้นนะคะเป็นรายการลุ้นเนื้อลุ้นโชคนะคะ นี่เลยก็ตามนี้เนาะ มี6เนื้อ6รายการนะคะ เป็นฝังพลอยด้วยเป็นพลอยมงคลนะคะ สีผึ้งรวยปาฏิหาริย์บูชาแล้วจะได้ร่ำรวยนะคะค้าขายร่ำรวยเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะจะได้ท่านจะได้เมตตาเนาะรักใคร่เมตตาเอ็นดูนะคะก็อีกหนึ่งเกจินะคะรับรองว่าหลวงพ่อพัดท่านปลุกเสกดีแน่นอนอยู่แล้วอีกหนึ่งเกจิ ที่ไม่มีใครไม่รู้จักจริงๆนะคะดังมากๆเลยบารมีหลวงพ่อแผ่ขยายขจรกระจายไปมากๆทั่วประเทศยาวไกลถึงต่างแดนเลยก็ว่าได้ก็พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะก็สามารถติดต่อสอบถามน้องปาได้ค่ะเดี๋ยวน้องปาจะทิ้งลิงก์ช่องทางการติดต่อไว้ให้ที่คอมเมนต์แรกนะคะของคลิปนี้นะแล้วก็ราคานะคะ เลย ก็เดี๋ยวจะปักหมุดเอาไว้ให้นะก็ขอบพระคุณทุกท่านค่ะที่ติดตามรับชมขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมแตะที่กระดิ่งที่ระฆังไว้ด้วยนะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ได้เห็นนะอีกไม่กี่วันก็จะครบวันเกิดร้านแล้วรอได้เลยค่ะสำหรับโปรโมชั่นดีๆ9เดือน9วันเกิดของร้านเกจิมหาเวทขอบพระคุณทุกท่านมากๆค่ะขอบพระคุณจากใจจริงๆเลย ส่วนจองพระใหม่ร้านเกจิมหาเวทสวัสดีค่ะ